สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Inspiration นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆนะครับ ที่ผมนั้นห่างหายไปเกือบ 1 เดือน พอดีว่ามันมีธุระเรื่องงานเข้ามานิดหน่อยครับทำให้ยุ่งมากเลยครับ 1 เดือนที่ผ่านมา ไม่สามารถจัดสรรเวลามาทำคลิป แล้วก็นำเนื้อหาสิ่งดีๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มลงตัวแล้วครับ ก็สัญญาครับว่าจะกลับมาแล้วก็จะเอาเนื้อหากับสิ่งดีๆมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะนำมาเล่าก็ตามคลิปบนหน้าปกเลยนะครับ หน้าปกคลิปเลย ก็คือสรุปเนื้อหาจากหนังสือพ่อรวยสอนลูกตามความเข้าใจของช่อง The Inspiration เลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมนั้นได้สรุปเนื้อหานะครับ ในหนังสือทั้งหมดเนี่ยเป็น 3 หัวข้อย่อยๆนะครับ โดยศึกษาจากหนังสือแล้วก็มีศึกษาจากข้อมูลข้างนอกเพิ่มเติมนะครับ ก็ในหนังสือเล่มนี้นะครับ จะกล่าวถึงความแตกต่างระหว่างความคิดทั้งสองฝั่งครับ เป็นความคิดของฝั่งของคนรวยกับความคิดของฝั่งของคนจน ผมขออนุญาตใช้คำว่าคนรวยกับคนจนเลยนะครับ เพราะว่าในหนังสือเนี่ยเขาใช้ wording นี้ครับ เอาละครับ เรามาเริ่มที่บทเรียนแรกจากหนังสือเลยดีกว่าครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่ทำให้คนรวยกับคนจนนั้นต่างกันอย่างมหาศาล บทเรียนที่1ก็คือ คนรวยรู้ว่าอะไรคือทรัพย์สินครับ อะไรคือหนี้สิน คนรวยสามารถแยกออกครับ และเขาซื้อทรัพย์สิน ถ้าให้พูดเป็นคำง่ายๆก็คือในหนังสือครับ เขาได้พูดถึงหลักการแยกทรัพย์สินกับหนี้สินอย่างง่ายๆ ที่สุดแสนจะง่ายก็คือ ทรัพย์สินเป็นสิ่งที่เราจ่ายเงินซื้อออกไปแล้ว มันสามารถสร้างกระแสเงินสดเข้ากระเป๋าเรา ส่วนหนี้สินคือสิ่งที่เราจ่ายเงินซื้อไปแล้ว มันยังทำให้เราต้องควักเงินจ่ายให้กับมันต่อไปอย่างเรื่อยๆ ถามว่าแค่คำคำนี้ครับ ก็เป็นจุดแตกต่างอย่างมหาศาลแล้วครับ ของคนรวยกับคนจน ทีนี้เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจนิยามของกฎข้อแรกของหนังสือพ่อรวยสอนลูกอย่างกระจ่างชัดนะครับ ผมขอยกตัวอย่างนะครับ ขอสมมุติเป็นนาย A กับนาย B แล้วกันครับ โดยนาย A กับนาย B เนี่ยทำงานเป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับ ทั้งคู่เลย โดยเงินเดือนก็จะออกพร้อมกันนะครับ แต่พอทุกๆวันสิ้นเดือนเงินเดือนออกเนี่ยนาย A นะครับจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งครับ เป็นเงินเก็บไว้เป็นเงินฝากประจำนะครับ ฝากไว้ และก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งครับไปซื้อสิ่งที่ทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋านะครับ โดยตัวอย่างนี้ขอสมมุติเป็นหุ้นปันผลบริษัทขนาดใหญ่ในประเทศไทยสักบริษัทหนึ่งนะครับ โดยนาย A ก็ทำการศึกษามาแล้วนะครับ ศึกษาอย่างละเอียดเลยก่อนจะซื้อ ทำให้ทุกๆปีครับนาย A จะมีกระแสเงินสดจากเงินปันผลเนี่ยไหลเข้ามาให้นาย A สมมุติปีละ 1,000 บาท ส่วนนาย B นะครับ พอเงินเดือนออกนาย B ครับ เลือกที่จะไปซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ แล้วก็เลือกที่จะผูกหนี้สินกับตัวเองไว้กับโทรศัพท์ โดยการที่จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ โดยอาจจะเป็นค่าผ่อนโทรศัพท์ หรืออาจจะเป็นค่าที่ต้องจ่ายค่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือรายเดือนให้กับค่ายมือถือ โดยจากแค่ตัวอย่างนี้นะครับ สมมุตินะครับ พฤติกรรมของ2คนเนี่ยภายในระยะเวลา 10 ปีเนี่ยมีพฤติกรรมแบบเดิมเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนเลย พอระยะเวลามันเริ่มห่างกันเรื่อยๆครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่า2คนเนี่ยจะมีฐานะทางการเงินที่ต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยครับ โดยนาย A นะครับจะมีเงินส่วนหนึ่งเป็นเงินเก็บไว้นะครับ แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างกระแสเงินสดให้เขามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น โดยอาจจะเพิ่มขึ้นปีละ 1,000 แต่พอ 10 ปีกลายเป็น 10,000 หนำซ้ำนะครับนาย A นะครับยังมีพฤติกรรมที่ชอบเก็บเงินทำให้เขานะครับได้ดอกเบี้ยจากการที่เอาเงินไปฝากประจำด้วย แต่นาย B นะครับ กลับมีพฤติกรรมแบบเดิมคือทุกๆวันที่เงินเดือนออกเนี่ยชอบเอาตังค์ไปซื้อสิ่งที่ทำให้เขามีหน้ามีตาทางสังคมขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นรถคันใหม่ โทรศัพท์เครื่องใหม่ หรืออาจจะเป็น ทีวีเครื่องใหม่ สิ่งที่ทำให้เขาคิดว่า เขามีหน้ามีตาในสังคมขึ้น เพื่อนๆคิดว่าพอผ่านไปนะครับสองคนนี้จะต่างกันอย่างมากมายไหมครับ ผมคิดว่ามันน่าจะต่างกันอย่างมากมายเลยนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือนิยาม จากหนังสือที่ผมถอดมาข้อแรกนะครับ ที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็คือ คนรวยซื้อทรัพย์สินนะครับ แต่คนจนซื้อหนี้สิน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนรวยเราต้องแยกให้ออกเลยนะครับว่าอะไรคือทรัพย์สินและอะไรคือหนี้สิน ถ้าสมมุติว่าฟังคลิปของผมแล้วยังอยากศึกษาเพิ่มเติมในหัวข้อทรัพย์สินกับหนี้สินในหนังสือเล่มนี้สามารถตอบโจทย์ท่านได้นะครับ ผมแนะนำว่าอ่านหนังสือเต็มก็จะช่วยให้ท่านมีความเข้าใจในส่วนนี้อย่างกระจ่างชัดได้มากขึ้นนะครับ โอเค เรามาต่อบทเรียนข้อที่2กันเลยดีกว่า บทเรียนข้อที่2นะครับที่ผมมองว่า เป็นจุดที่ทำให้คนรวยกับคนจนนั้นแตกต่างกันอย่างมหาศาลอีกจุดหนึ่งก็คือ คนรวยมีความรู้ทางการเงินอย่างมหาศาลครับ แต่คนจน ไม่มีความรู้ทางการเงินเลย โดยความรู้ทางการเงินนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนรวยกับคนจนนั้นแตกต่างกันอย่างมหาศาลเลยนะครับ เพราะว่าความรู้ทางการเงินเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจมันอย่างถ่องแท้เลยนะครับ จะทำให้ชีวิตทางการเงินของคุณเนี่ยมันง่ายมากเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คนรวยนะครับ พอเขามีความรู้ทางการเงินนะครับ สิ่งแรกที่เขาจะทำมันก็จะล้อจากข้อตะกี้อะครับ เขาจะสามารถแยกออกเลยครับว่าอะไรคือหนี้สินอะไรคือทรัพย์สิน และคนรวยครับจะสามารถนำความรู้ทางการเงินนะครับ มาประยุกต์ใช้ได้เลยครับว่าสิ่งที่เขากำลังจะซื้อหรือสิ่งที่เขากำลังจะทำเนี่ยมันสามารถทำให้รายได้หรือกระแสเงินสดของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมามากน้อยขนาดไหน ถ้าเราลองไปดูงบการเงินของคนรวยกับคนจนนะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าคนรวยครับจะแบ่งเงินเป็นสัดส่วนอย่างชัดเจนนะครับ เช่นสมมุติว่าเงินเดือนของคนรวยเนี่ยสมมุติเริ่มต้นด้วยกันคือ 15,000 บาท เขานะครับจะเขียนตารางสรุปออกมาเลยครับว่าเงินเดือนเท่านี้เขาจะแบ่งไปใช้เท่าไหร่ และมันจะมีช่องหนึ่งที่แตกต่างจากคนจนก็คือคนรวยจะแบ่งเงินไปซื้อทรัพย์สินอยู่สม่ำเสมอครับ และให้ทรัพย์สินนั้นสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับเขา แต่กับคนจนนะครับ ถ้าเราลองไปแยกดูงบรายรับรายจ่ายของเขานะครับ เราจะเห็นเลยครับว่าสิ่งที่ทำให้คนรวยนั้นแตกต่างกับคนจนคือคนจนตารางของเขาจะมีแต่รายจ่าย และก็จะมีแต่หนี้สิน แต่จะไม่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมาเลย พอไม่มีทรัพย์สินเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะไม่มีสินทรัพย์ที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้น หนำซ้ำนะครับ ความรู้ทางการเงินเนี่ยจะทำให้คนรวยนะครับไปได้เร็วกว่าคนจนอย่างมากๆ ถ้าเพื่อนๆอยากศึกษานะครับว่าความรู้ทางการเงินมีอะไรบ้างที่สำคัญยังไงนะครับ ผมแนะนำครับว่าในหนังสือเล่มนี้ก็มีคำตอบให้เพื่อนๆไปศึกษาเพิ่มเติมได้อย่างมหาศาลได้อย่างกระจ่างชัด โอเค ผมก็ขอสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือคนรวยมีความรู้ทางการเงิน แต่คนจนแทบจะไม่มีความรู้ทางการเงิน นี่คือข้อแตกต่างข้อที่2 ต่อไปนะครับ ข้อแตกต่างข้อที่3 คือคนรวยมีความเข้าใจเรื่องภาษีอย่างถ่องแท้ แต่คนจนไม่ชอบศึกษาเรื่องภาษี ข้อนี้นะครับมันก็จะสัมพันธ์กับข้อที่แล้วที่คนรวยมีความเข้าใจในเรื่องของความรู้ทางการเงินนะครับ พอมีความเข้าใจในเรื่องของความรู้ทางการเงินก็จะเข้าใจในเรื่องของภาษีด้วย เพราะภาษีนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น รายได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นอยู่ที่ความเข้าใจของเราเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทุกๆสิ้นปีเราทุกคนต่างมีหน้าที่ต้องยื่นภาษีถูกไหมครับ แต่คนรวยครับจะทำทุกวิถีทางเลยครับเพื่อให้เสียภาษีให้กับสรรพากรอย่างน้อยที่สุด ผมไม่ได้บอกว่าคนรวยจะโกงภาษีนะครับ แต่เขามีช่องทางแล้วก็รู้ครับว่าจะต้องเอาเงินไปซื้ออะไรเพื่อที่ได้รับสิทธิลดหย่อนจากรัฐบาล และทำให้เขามีกระแสเงินสดทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้น และเสียเงินให้กับสรรพากรอย่างน้อยที่สุด แต่คนจนครับจะไม่ชอบศึกษาเรื่องพวกนี้เลย และเขาก็จะเสียเงินให้กับสรรพากรอย่างเต็มๆ โอเคครับ นี่ก็คือข้อที่3นะครับ ก็คือคนรวยมีความเข้าใจเรื่องภาษีอย่างถ่องแท้ นี่คือบทเรียนข้อที่3 โอเคครับ แล้วก็นี่ก็คือบทเรียนทั้งหมดนะครับ ที่ทางช่อง The Inspiration ของเรานะครับ ได้ไปย่อยและก็สรุปมาให้กับท่านผู้ชมทุกคนได้ฟังนะครับ จริงๆเนื้อหาที่ผมเอามาเล่านะครับ มันเป็นเนื้อหาแค่นิดเดียวเองครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าผมนะครับมีความตั้งใจว่าอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ลองอ่านหนังสือเล่มนี้อย่างเต็มๆ มันจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆอย่างมหาศาลเลยครับ แล้วก็จากที่ผมอ่านมาทั้งหมดนะครับ คือผมอยากจะสรุปให้เพื่อนๆเข้าใจอย่างนี้ครับว่า หนังสือเล่มนี้ไม่ได้โจมตีนะครับว่าคนทำงานประจำจะไม่มีทางรวย หรือ ถ้าอยากรวยจะต้องทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะว่าช่วงนี้นะครับผมเห็นว่าคนทำงานประจำโดนด้อยค่าเหลือเกินนะครับ อาจจะเป็น บางคนนะครับที่อ่านหนังสือมาและยังไม่เข้าใจเนื้อหาทั้งหมด ผมยืนยันนะครับ ผมอ่านจบไปประมาณ 4 รอบแล้วครับ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้กล่าวโจมตีงานประจำนะครับ เพียงแต่ว่าให้คุณมี mindset และก็เข้าใจวิธีคิดของคนรวยอย่างถ่องแท้ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ รู้สึกชอบคอนเทนต์ของเรานะครับ และก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ i The Inspiration นะครับ ผมขอแค่เพียงคนละ 1 ไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามช่องผมไว้นะครับ เพื่อที่ตัวผมนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไป แล้วก็เช่นเคยครับ ถ้าคลิปนี้ตัวผมได้พูดข้อมูลผิดพลาดประการใดไป ผม ไอ The Inspiration ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมในณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับเนื้อหาดีๆจากช่อง i The Inspiration นะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีสำหรับเพื่อนๆครับ Have a good day ขอบคุณครับ